ครับครับเรียนท่านประธานที่เคารพครับกระผมพลตำรวจโท วิศณุ ม่วงแพรศรี บัญชีรายชื่อเสรีรวมไทยในฐานะ สมาชิกวุฒิสภานะครับ ต่อพระราชบัญญัติกำหนดเวลาดำเนินงาน ในกระบวนการยุติธรรมนะซึ่งครม.เสนอเข้ามาในสภาเนี่ยนะครับหลายท่านก็มี ความคิดเห็นและมุมมองแตกต่างกันไปนะครับ ในส่วนของผมเนี่ยในฐานะที่เป็นพนักงานสอบสวนเก่าเนี่ยนะครับผมก็อยากจะ ให้ลงลึกไปถึงถึงปัญหาของความล่าช้าในกระบวนการยุติธรรมนะครับโดยจะโคลดไปที่พนักงานสอบสวนพนักงานอัยการศาลเป็นหลักนะครับ ความล่าช้านั้นมันไม่ได้เกิดคือมันเกิดในทุกๆขั้นตอนของการ สอบสวนและกระบวนการยุติธรรมครับ แม้ว่าเราจะเอา เวลาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมาคุมคนคุมระบบเนี่ย ด้วยเทคนิคด้วยเนื้อหาของการ ปฏิบัติเนี่ยมันยังมีความล่าช้าเกิดขึ้นอีกหลายจุดทีเดียวนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คงต้องฝากทางกรรมาธิการที่จะไปศึกษาแล้วก็ แก้ปัญหาแก้ไขนะผมอยากเรียนว่า ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะว่า ในส่วนของพนักงานสอบสวนนะซึ่งผมก็ เป็นพนักงานสอบสวนมาครึ่งชีวิตเนี่ยนะว่า สมัยก่อนเนี่ยเรา ใช้ลายนิ้วมือตรวจ พิสูจน์ความผิดของผู้ต้องหาตรวจเปรียบเทียบ ลายนิ้วมือแฝง แต่ปัจจุบันเนี่ยหัวใจของการตรวจเปรียบเทียบอยู่ที่ ดี เอ็น เอ เพราะนั้นหน่วยงานที่จะรองรับการตรวจ ดี เอ็น เอ ของพนักงานสอบสวน ซึ่งจะตรวจเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ ของผู้ต้องหากับที่ทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ ที่ต้องใช้เวลาวันนี้เท่าที่คุยกับพนักงานสอบสวนนะบางคดีก็เป็นเดือนสองเดือนนะครับกว่าจะได้ตรงนี้มา เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็คือเนื้อหา หลักๆของความล่าช้านะครับ ยิ่งในคดีที่ผู้ต้องหาหลายคนนะผู้ต้องหาไปทิ้ง ดี เอ็น เอ ไว้หลายที่ ทำความผิดต่อเนื่องกันหลายแห่งทั้งหลายเนี่ยอันนี้ยิ่งยิ่งช้าไปใหญ่ฮะ แล้วการตรวจ ดี เอ็น เอ นี่ก็มีค่าใช้จ่าย นะซึ่งตรงนี้ก็คงเป็นเรื่องที่รัฐต้องสนับสนุนนะครับเพราะว่าเคสหนึ่งสามพันเนี่ยบางที อย่างคดีฆ่า แหม่มที่เกาะเต่าเนี่ยผมเคยคุยกับท่านผบ.ตร.นั้นแล้วบอกว่าใช้สองล้าน <laughs> งบประมาณในการตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับ นะซึ่งตรงนี้ก็คงเป็นเรื่องที่จะต้องไปดูในรายละเอียดของของกรรมาธิการนะครับ ประเด็นที่สองครับ วันนี้เนี่ยมันมีคดีเกี่ยวกับความผิดที่กระทำผ่านทาง โซเชียลมีเดียเยอะมาก โดยเฉพาะความผิดเกี่ยวกับการค้าสกุลเงินในคริปโตเคอเรนซีอะไรทั้งหลาย นะซึ่งตรงนี้มัน ปัญหามันก็คือว่ามันเป็นการกระทำความผิดซึ่งผู้ต้องหาอยู่ในต่างประเทศ ในที่สุดเนี่ยคดีก็ต้องมาอยู่ในมือของพนักงานสอบสวนที่เป็นพนักงานอัยการ และพนักงานสอบสวนที่เป็นตำรวจนะครับ กลายเป็นอะไรไหมครับกลายเป็นว่า มันต้องเป็นเรื่องของการประสานความร่วมมือระหว่าง กระทรวงการต่างประเทศของไทยกับของประเทศที่ผู้ต้องหา มีถิ่นที่อยู่หรือว่าหลบหนี หรือว่าอะไรต่างๆหรืออะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับนอกจากนั้นเนี่ย เอ่อยังเป็นเรื่องขององค์การตำรวจสากลเนี่ยนี่เป็นความล่าช้าโดยโดย เนื้อหาโดยโดยข้อจำกัดของมันนะครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้มันก็ต้องเป็นเรื่อง ระหว่างประเทศละนะครับก็ผมฝากคณะกรรมการไปดูตรงนี้ด้วยแล้วกันครับ ในส่วนที่สองเนี่ย ในประเทศเองเนี่ยนะครับ การสืบสวน หาเขาเรียก ไอ พี address คือหาตัวของผู้กระทำความผิดเนี่ย ถามว่าจากไหนฮะ ก็ก็พนักงานสอบสวนก็จะทำหนังสือขอไปที่ทางกสทช.หรือทางบริษัทที่ให้บริการโทรศัพท์ อันนี้นอกจากจะช้าแล้วบางทีไม่ให้อีกฮะ นะครับนี่มันก็เลยกลายเป็นทำให้อาจจะ พยานหลักฐานที่สำคัญหรือที่จะสืบสวนขยายผลต่อเนี่ยเสียไป นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของทางกสมทไอ้ทางกสทชนะครับแล้วก็ภายใต้การดูแลของกระทรวงดีอี นะครับอันนี้ก็ก็เป็นความล่าช้าอีกอย่างหนึ่ง นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยครับ ยังมีเรื่องของ การติดตามนะครับการติดตาม เงินทั้งหลายเนี่ยมันคือมันโอนกันเป็น ระบบสกุลเงินดิจิตอลนะซึ่ง มีกระบวนการที่ซับซ้อนนะจากกระเป๋าหนึ่งไปกระเป๋าหนึ่ง wallet หนึ่งไป wallet หนึ่งนี่โอ้มันยิ่งช้ายิ่งยุ่งใหญ่เลยฮะเพราะมัน ต้องไปตามกับสกุลเงินที่อยู่ต่างประเทศเพราะตอนนี้ไอ้ไอ้ความผิดปัญหาทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้มัน ผู้ทำความผิดเองก็อยู่ในต่างประเทศนะครับ ประเด็นต่อมาครับคือเรื่องของ พนักงานสอบสวนเอง วันนี้ ทางกรรมาธิการตำรวจซึ่งผมเป็นกรรมาธิการอยู่ด้วยเนี่ยเคยเรียก กองบังคับการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีมาให้ข้อมูลปรากฏว่า ปัญหาของเราก็คือว่าข้าราชการตำรวจเองซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ขาดความรู้ความสามารถในเรื่องนี้ หรือแม้แต่ผู้ที่มีความรู้ความสามารถในกองบังคับการทั้งหลายที่รับผิดชอบเนี่ยก็ก็มีน้อยฮะ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มันก็จะต้องแก้ไขว่าอันนี้มันก็เลยช้าไปโดยโดย โดยเนื้อหาสาระของมันนะครับ ผมย้อนกลับไปนิดนึงเมื่อกี้ที่เรื่อง ดี เอ็น เอ เนี่ยก็วันนี้กลายเป็นว่าอะไรไหมฮะว่าเรามี ศูนย์พิสูจน์หลักฐานอยู่ตามภาคต่างๆน้อย คนก็น้อยฮะนักวิทยาศาสตร์นี่ก็น้อย นะอันนี้ก็คงเป็นเรื่องที่ผมเรียนให้ทราบว่าต้องไปแก้ไขครับ แล้วก็สุดท้ายฮะ ก็คือ ช้าไปก็ไม่ดีใช่ไหมครับ แต่ว่าเร็วไปเนี่ย ผมคิดว่ามันก็จะก่อให้เกิดความเสียหายตามมาได้ คือถ้าช้าไปมันก็ มันก็ไม่เกิดความยุติธรรมแต่ถ้าเร็วไปจนกระทั่งไปทำอะไรลวกๆหยาบๆความเสียหายก็จะตามมานะคนร้ายก็จะหลุดเงื้อมือของกฎหมายไป เพราะเราไม่สามารถที่จะรวบรวม พยานหลักฐานมาพิสูจน์ความผิดของเขาเหล่านั้นได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้อง กรรมาธิการต้องไปดูครับว่ามันควรควรเร็วขนาดไหน เพราะว่าถ้าช้าไม่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเร็วไปเนี่ยก็ ความสมบูรณ์ของ พยานหลักฐานของสำนวนสอบสวนอะไรก็จะจะเสียไปด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณ